เอา
หลากไหม
เอา
หลากไหม
เอา
อ่ะ
เอา
โอ
เอา เอา
้
เอา
โอ
เอา
้
เอา
อ่า
กบติด
ได้ กบนะครับ อ้าวได้ไปเย็นถึงแล้วนะครับ สวัสดีตอนเจ้านะครับเออมาพอไอเดนเก็บเบ็ดเนาะ
พอจะมานก็นะครับนะมาเจ้านี้ครับ
เออ เจ้านี่ยาวกี่ตัวครับ สองตัว
สองตัวกันครับ
แต่คืนหลอบหลอบเด็กบ่ค่อยตรงเป้าเนาะ
เนาะไม่ค่อยมีนะครับเนาะ
แม่นครับ หน้ามันแห้งไว้ติ๊กๆนะครับ
โอ้ยมันจะได้จมปิวนะ
โอ้โหมีอาการครับมีอาการ
โอ้เอา เอาเอาเอา
เบ็ด
เอา
เบ็ดสั่นครับดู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 
เอา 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 เอา
อู้ไปยังไง
เอา ไปนะ ไปนี่ ไปนี่ ฮะ ฮะ
เอา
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 หลากไหม
เอา
หลากไหม
เอา
อ่ะ
เอา
โอ
เอาเอา อีกา
้
อีกา แต้มแรกแต้มแรกแล้วครับ
เอาละครับ เจ้านี่หนึ่งแต้มแล้วนะครับ โอ
โอ้้
เอาแต้มแรกได้แล้วนะครับ
แต้มแรกได้แล้วครับ มันมัน แต้มแรกนะครับเนาะ โอ้ได้งงไปบน ตายมันได้ก่ะเอ้ยติด ติดละ
ครับ ชมไม่เด่นเก็บเบ็ดเรื่อยๆนะครับ
แต้มเดียวอยู่
ยังได้หนึ่งแต้มอยู่นะครับ อืมบรรยากาศนะครับตอนเจ้าเนาะ
ชีวิตคนบ้านนอก
ตะวันกำลังขึ้นนะครับ หันไกลๆปู้นี่ ช่องชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เก็บเบ็ดเหมือนกัน
ดูมาด้วยกัน โอ้โห โอ้ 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 โอ
โอ้โห ตัวน้อยนะครับ
้ เอาละ แต้มที่สอง
แต้มที่สอง
หน่อยหน่อยเนาะ เอาพอได้อยู่เนาะ
สองแต้มแล้วครับ ตั้งเป้าไว้กี่ตัวก็
สองตัวครับ
สองตัวตอนนี้ได้ตามเป้าแล้วนะครับรอบเจ้า
ตามเป้า
มีอาการนะครับ
เย็นกินครับ
โอ้โหตัวใหญ่ขนาด
เดี๋ยวกันนะ
อืม หาอยากกินเมินแล้วนี่นี่นะ
เนาะโอ้สายพอหวานหมดนะครับริ้วหมดแล้วนะ
โอเคแต้มที่สามแล้วครับเนาะ
ครับ แต้มที่สาม
ครับสามแต้มนี่เนาะ
โอ้
ฮะ โอ้
โกงเหรอ
เป็ดเก็บทรงมาอยู่ครับโก้งขนาด
โอ้ปลา
ปลายังฮะ เอาเอาเอาเข้ามา
เอา
เข้ามา
เอาหวานเนี่ย
หวานเขายากขึ้นมาแล้ว
นี่เหรอ
เอา
อีกอ อีกาเอาผมมัน หวานเนี่ยแล้วเนาะ แต่
ครับผม
มาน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 
แต้มที่สี่แล้วนะครับสำหรับเจ้านี่เนาะ
ดี
โอ้ ยังพอได้ปนนะครับ มาลุ้นกันต่อยาวๆนะครับเก็บเบ็ด
โอ้ยังมีกบติดเหรอ กบเฮ้ยนะ ฮะ
โอ้
กบติด
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
กบติดเอาเอา เอา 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 เอา
ลากมา
เอา
โอ้
เอา
อ่าได้กบแหมแล้วครับ
กบติด กบติด
อันนี้มาต้องได้ใส่สาวน้อยตกน้ำนะครับอันนี้ติดเบ็ดเลยนะครับ
โอ้ กบกินก็
อืม
กินเขียด
นะครับ
โอ้เย็นหมด
อ้า ว ได้ไปเย็นแหมแล้วนะครับ ใส่งามเนาะไปเย็นนะพี่
เนาะ ไปเย็นตัวที่สองนะครับเนาะ
ไปเย็นตัวที่สองนะครับ
โอ้ลื่นเบ็ด ตัดสายอย่างเดียวครับ ลื่นเงาขนาดนั้น หลังสุดท้ายครับผม
หลังสุดท้าย ครับ
หมดแล้ว มีแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปยอดแอมกัมนะครับเนาะว่าเจ้านี่ได้กี่ตัวนะครับ
พอได้อยู่แล้วเนาะ
ได้ปลากี่ตัวสามตัวเนาะ
สามตัวก็
ปลาเย็นสองกบหนึ่งนะครับเจ้านี่ อ่ายังคุ้มขาอยู่เนาะ ได้ตามเป้าหมายนะครับ
ครับ ตามเป้าหมาย ผมเคยมาเนาะ
ครับ
ไป
นะครับ มาสรุปยอดของไอเดนนะครับเจ้านี่เนาะ
ครับ
ตะคืนได้กี่ตัวครับ
ขึ้นได้เก้าครับ
ตะคืนได้เก้าแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวมาพอนะครับอันนี้ของตะคืนนะครับ เก้าตัว ดูของวันนี้ครับ
โอ้โหนี่เนาะ
หนึ่ง
อืม เอาห่างๆหน่อยเดี๋ยวมันจะสดออก
<laughs>
เย็น
เย็นสองนะครับ สาม สี่ ห้าโอ้ใส่งามครับ เอา
ตึงกบนะครับ
ไฮไลท์ได้กบตัวนะครับ หก
หมดแล้วครับ
โอเค หกตัวนะครับ รวมกบเนาะนี่
รวมถึงหมดก็สิบสิบกว่าตัวเนาะ
สิบกว่าตัวนะครับส่วนกบนะครับที่เขาได้ตึงเบ็ดได้ตึงสาวน้อยตกน้ำนะครับเดี๋ยวมีเมนูแน่นอนครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าจะไปแยะอย่างกินนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ รายการใจมันหุม Channel นะครับ ขอลาเพียงตัวอี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม